ร่อยชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ร้องลั่นอยากชิมตัวสั่นแหม ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วกับรายการยิ่งชิมยิ่งอร่อยนะครับ โชคดีมากเลยคุณผู้ชม วันนี้มาที่นี่ได้พบกับพี่แขก คุณชวีวันเจ้าของร้านพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับพี่แขก ค่ะ ร้านของเราชื่อร้านอะไรนะคะ
ครัวปูหลนค่ะ
ครัวปูหลนแสดงว่าที่นี่ต้องมีปูหลนเป็นพระเอก
ค่ะ
ดังมาจากเมนูนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ร้านปูหลนมีอะไรอร่อยคะปูหลน
เลย ก็ ปูหลน แล้วก็ส้มตำปูไข่ดอง นี่ปูไข่นี่ปูไข่ตามพื้นที่นี้นะคะ
เหรอ เดี๋ยวก่อนนะคะคำว่าปูหลนเนี่ยใครๆเขาก็หลนกันเป็นของพี่แขกอร่อยกว่าคนอื่นตรงไหนล่ะ
ค่ะ ก็ของเรามันทำแบบโบราณจริงๆ
เหรอคะ
ทำแล้วก็ปูนี่เราทำแบบสดสะอาด
เหรอคะเดี๋ยวก่อนนะคะ
ลองชิมดูค่ะ
อันนี้เป็นปูม้าเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ปูแสมค่ะ
ปูแสม
ค่ะ เดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อย
เป็นไม่ใช่คนแบบกินอะไรเก่งนะ
อ๋อ ก็ชิมนิดชิมหน่อยแล้วค่ะ
ชิมนิดชิมหน่อยขออนุญาตอันนี้ต้องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ๆใช่ค่ะ
เอาหลนใส่ พี่ทำไมมาดูข้นเป็นครีมกะทิอย่างเดียวเลยเหรอเต้าจงเต้าเจี้ยวไม่มีเหรอ
กะทิอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีค่ะ รับประกันไม่มี
ไข่อะ
ไม่มีทุกอย่าง
แป้งต้องใส่แป้งแน่เลย
ไม่มีค่ะไม่มีทุกอย่าง
อ๋อไม่มีเหรอ
จะเป็นกะทิ เราต้องเลือกกะทิค่ะ กะทิอย่างดี
อือหือ ช่วงนี้อร่อยมากเลยอะ เนาะ นอกจากอันนี้เป็นอันนี้ของพี่อร่อยกว่าคนอื่นตรงไหนอะ
อ๋อ ต้องที่รสชาติค่ะ
นี่พี่ปูนี่พี่ต้องดองวันต่อวันเลยไหม
ค่ะ ดองแล้วเราใส่ฟรีซไว้ค่ะ
อ๋อฟรีซไว้เลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะและอันนี้ล่ะพี่แนะนำหน่อยสิ
อันนี้แกงส้ม ปูไข่หน่อไม้ดอง อันนี้เมนูที่ขายดีมากเลยค่ะ
แกง เหรอ อุ้ยชิ้นใหญ่โอเคค่ะ
ไม่ เดี๋ยวอาจารย์ก็เลือกเอาแต่
นิดเดียวนิดเดียว พอแล้วค่ะน้ำแกงพอแล้วค่ะ
เอาน้ำแกง ชิมน้ำแกงดูค่ะ น้ำแกงที่นี่
อันนี้แกงส้มอะไรคะเนี่ย
แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองอาจารย์ชิม
อ๋อหน่อไม้ดองโอ้ตายแล้วอร่อย
ค่ะอาจารย์ไปชิมน้ำแกง
หอมจังเลย
ดู
น้ำแกงเหรอคะ อร่อยอ่ะน้ำลายวิ่งจู๊ดเลย
ค่ะ
เห็นบอกได้ข่าวว่าที่นี่ยำถั่วพูไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ เรายำแบบโบราณค่ะ
มันยังไงพี่คือมันแบบโบราณ
ก็ โบราณนี้จะมีมะพร้าวคั่ว
อ่า
กุ้งแห้ง
อ่า
ถั่วลิสง แล้วก็มีหอมเจียว
อ๋ออ๋อใช่มีหยอดหัวกะทิหน่อยหนึ่ง
แล้วมีหัวกะทิ เราก็จะยำไปด้วย
หอมนะ
หอม
ร้านพี่แขกเปิดทุกวันป่ะ
ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
10:30 ค่ะ เลิก 4 ทุ่ม
10:30
ปิดครัวสามทุ่มครึ่ง
เลิก 4 ทุ่ม
ก็มาจากทางด่วน หรือมาถนนสุขสวัสดิ์นะคะลงสุขสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ด่วนหลายด่วนเลยค่ะ ต้องลงสุขสวัสดิ์อย่างเดียวนะคะ
ลงสุขสวัสดิ์อย่างเดียว
ค่ะแล้วมาทางพระสมุทรเจดีย์อะค่ะ
พระสมุทรเจดีย์
ค่ะ แล้วก็พระสมุทรเจดีย์ถึงสามแยกพระสมุทรเจดีย์ก็เลี้ยวขวามาทางป้อมพระจุล
ค่ะ
แล้วมาถึงสะพานข้ามคลองสรรพสามิต ก็จะมีซุ้มไว้ เทศบาลแหลมพระผา ก็เลี้ยวเข้ามาในซอยเทศบาลแหลมพระผา
นี่
เข้ามา3กิโล ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ซอยเทศบาลแหลมฟ้าผ่า
ค่ะ
เข้ามา3 กิโล
ค่ะ
แล้วก็มาถึงเลย
ค่ะ
อย่าไปผิดร้านล่ะต้องมาที่ร้านชื่ออะไรนะ
ครัวปูหลนค่ะ
ครัวปูหลนที่นี่ปูหลนอร่อยเลิศ เสร็จแล้วอย่างอื่นก็อร่อยด้วยเหมือนกัน
นี่
วันนี้ขอบคุณพี่แขกนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากครับ
อร่อยชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ร้องลั่นอยากชิมตัวสั่น